สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่ เจ็ด เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากอ.สารคามนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขของอ.สารคามงวดที่ผ่านมาเนี่ยอ.สารคามโทรมาหาแอดในมือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์นะคะอ.สารคามบอกว่าอ่ามีตัวเลขให้นะคะ มี สอง คู่มีห้าสองกับห้าแปดพี่น้องคะมื้อนี้แอดก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามตัวเลขของอ.สารคามมื้อนี้มีตัวเลขเพิ่มเติมเข้ามานะคะ แต่ว่าอ.สารคามเล่าสิได้วงกลมตัวเลขให้พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ค่ะ ตัวเลขของอ.สารคามสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์
ครับ
จ้า เอา
เอาเลยครับ เอาเลย
จ้า
มันจะเสียเวลาครับบอลวด
จ้า เอาเลยเนาะ
ครับ
จ้า
ได้ได้ที่บอก
จ้า
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์ค่ะ
ครับแล้วก็หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่ค่ะ
ห้าสาม
ห้าสามค่ะ
ครับหกสามแค่นี้ครับ
ห้าสามแล้วก็หกสาม
ครับ
เพิ่นเพิ่นมาไว้จังไหนคะ
เพิ่นเอาแบบเพิ่นเอากาแฟมาให้ผม
จ้า
เพิ่นเอากาแฟมาให้ซื้อมาเป็นว่า
จ้า
ซื้อมาถุงหนึ่งร้อยสามสิบนี่ร้อยนี่ร้อยหกสิบสี่บาทนี่แหละ
อืมค่ะ
เพิ่นได้ว่ามันบ่มีหลายช่องได้อเพิ่นเอาหลวงปู่นับเบิ่งแล้วว่ามันมีห้าสิบสามหรือห้าสิบสี่เนี่ยเพิ่นเอาอันนี้หกสิบสี่นี่แหละเพิ่นเอา
ห้าสิบสามหก
ห้าสิบสามกับหกสิบหกสิบสาม
ค่ะ
หกสิบสามช่องเนี่ยเพิ่นเอาผมก็ไปนับแล้วว่าเป็นนับมาแล้ว
จ้า
ได้รู้เป็นแนวมาให้
เพิ่นเพิ่นเป็นหลวงปู่บ่คะเพิ่นเอิ้นว่าหลวงปู่บ่ติคะ
เออเป็นเป็นหลวงปู่ผมผมเคยไปบวชนำเพิ่น
อ๋อหลวงปู่องค์นี้เอ่อเอ่อหลวงปู่องค์นี้เพิ่นมรณภาพแล้วบ่คะ
ยั่งยั่งครับอยู่ตำหนักภูพานราชนิเวศ
อ๋อค่ะอันงวดงวดมื้อนึง
อยู่ตำหนัก
งวดมื้อนึงที่ห้าสองกับห้าแปดนี่เพิ่นก็มาบอกบ่คะ
เออเพิ่นบอกเลยครับอันนี้ก็ได้
โอ้เพิ่นก็อาจารย์องค์นี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
โอ้งวดนี้เพิ่นเอากาแฟมาให้
เออเพิ่นเอากาแฟมาให้
ค่ะ
แต่เก่าก็บ่เคยพันเนาะเพิ่นเอากาแฟมาให้ดอกนี่งวดนี้งวดเดียวเนี่ย
จ้าทุกทุกงวดนี้เพิ่นสิมาบอกเป็นโตเลยบ่คะ
เป็นที่มีคนมาบอกเป็นแม่ยิ่งไม่เป็นผู้ชายมาบอกจังซี่นะงวดที่แล้วนี่เป็นแม่ยิ่งแต่เพิ่นบ่บ่เห็นหน้า
อืม จ้า จ้า ที่หา
เขาผมยาวๆ
อืมจ้ะ
เอาผมพกหนาไว้
บ่
เนี่ยงวดหาแล้วนี่
จ้ะ โอ้งวดนี้เพิ่นเป็นอาจารย์เพิ่นซื้อกาแฟมาให้
ครับ
อืมจ้ะ
แต่ว่า เลขหนึ่งเอาไว้ท้ายได้วะครับ
เลขหนึ่งเอาไว้ท้าย
ว่าเลขสิบสิบคู่นะ
โอ้สิบคู่ที่ให้
เปลี่ยน
ค่ะ
ที่ให้ก้อนๆน่ะ
จ้ะ
เอาหนึ่งในท้ายหมดเด้อ
เอาหนึ่งท้ายเบิด
ครับ
ค่ะได้ได้ค่ะ
ธรรมดากับศูนย์ศูนย์กับหนึ่งนี่เป็นเลขวิ่งนั่นแหละมันอยู่หลักสิบนั่นแหละ ผมว่าครั้งนี้มันเป็นข้างแรม
จ้ะ ค่ะ
มันมีสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่แหละ
แม่ จ้ะ
เปลี่ยนให้แน่
โอ้เปลี่ยนให้อ่าหนึ่งนี่ไปอยู่หลักหน่วยเนาะค่ะ
ครับไปอยู่หลักหน่วยหมดเลย
โอ้ค่ะค่ะได้ได้ค่ะ เอาหนึ่งไปอยู่หลักหน่วยเนาะค่ะเนาะ
ครับ เพราะธรรมดามันก็ศูนย์กับหนึ่งอยู่อยู่หลักสิบนั่นแหละมันเป็นทางแรม
เอาแบบ จ้ะ ค่ะ บัดนี้ก็เลยสิให้เปลี่ยนเป็นหนึ่งเนี่ยไปอยู่หลักหน่วย
หนึ่งอยู่หลักหน่วยครับหลักหน่วยหมดเลยครับ
แต่ว่าศูนย์ แต่ว่าศูนย์นี่ยังอยู่หลักสิบคือเก่าเนาะค่ะ
ศูนย์นี่ผมมันนั่นให้แล้ว ศูนย์ผมก็ยังให้ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่
อืมอ่าศูนย์นี่คือเก่าแต่ว่าหนึ่งนี่เปลี่ยนมาอยู่หลักหน่วย
ครับ
อ๋อ
เปลี่ยนขอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลข
จ้ะ เดี๋ยวเด้อเอาเอาเอาเอ่อสมุดมาเบิ่งก่อนนะคะ อันนี้มันสิเป็นอ่าหลักศูนย์นี่มันสิเป็นสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ
ครับครับแค่นั้นแหละ
อืมบัดนี้หลักหนึ่งนี่มันสิมีหนึ่ง
เอาหนึ่งเนี่ยเอาไว้ท้ายครับ
บัดนี้หนึ่งเอาไปไว้ไว้ท้ายเนาะค่ะเนาะ
ไว้ท้ายหมดเลย
อืมได้ได้ได้ค่ะได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ
นี่ สามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เพราะมันเป็นครั้งแรกผมไม่ได้กลับให้ผมกลับแต่ศูนย์
อ๋อค่ะค่ะ
ผมว่าศูนย์นี่สิมาแน่งวดนี้
จ้ะ โอ้แต่ว่ามาแห้งนะคะศูนย์ทุกเกือบทุกสำนักมีศูนย์เบิดเลย
ครับเพราะว่าเรียกวิ่งผมนี่บ่พลาดนะว่ะ
จ้ะ
แต่มันเป็นหลักสิบ
ค่ะ
แต่ว่ามันครั้งแรกมันเป็นหลักหน่วยอย่างที่นะ
อืมจ้ะ
ครั้งนั้นข้างขึ้นนี่ผมจะเอาตรงๆไปเลยค่ะ
จ้ะ
เรียกงวดก้อนเนี่ยห้ากับหกเนาะตรงๆเลย
จ้ะโอ้อันนั้นก็ออกคักห้าสองเนาะค่ะ
ครับ
อืม จักสี่ มื้อนี้อันอาจารย์เพิ่นมาเพิ่นมาบอกเพิ่นซื้อกาแฟมาให้แล้ว เฮาเฮาสิได้ท่าอีกโค้งหนึ่งบ่ที่หาเที่ยมีเอ่อ
ครับ เดี๋ยวครับถ้าเพิ่นมาบอกอีกเดี๋ยวจะโทรไปให้ดอก
จ้ะเนาะที่เป็นผีผู้ชายผู้หญิงหั่นเนาะค่ะ
ครับ
จ้ะ
เป็นผีผู้ชายไม่ยิ่งเป็นบอกว่าเป็นผู้ชายจะมาบอกหน่อย
งวดนี้เป็นผู้ชายสิมาบอก
ครับ
โอ้ได้
งวดนั้นเป็นบอกเป็นบอกไว้แล้วว่าเป็นไม่ยิ่งได้งวดน่ะที่เรียกออกห้าสองน่ะ
จ้ะ จ้ะ
จะว่าให้เห็นหน้าว่ะ
ถ้าผู้ชายมานี่ก็บ่ให้เห็นหน้าคือกันบ่คะ
อันนี้ผมยังบ่รู้เพิ่นบ่บอกนะว่าแต่งวดก่อนเพิ่นบอกอยู่ว่า บ่ต้องไปเบิ่งหน้าเขาเด้อว่าซั่น
อ๋อบ่
เขาเขาบ่ให้เห็น
ค่ะ โอ้เพิ่น
เขาจะเอา เอาผมพกไว้
จ้ะ
ผมยาวเนาะละ ตกที่แม่กลางกลางหลังดิ
ลากพื้นเลยบ่ โอ้เพิ่นเอาผมปิดหน้าไว้
อ่า
ผู้ชายนี่เพิ่นเคยมาบอกจักเที่ยไปคะ
เพิ่นก็เคยบอกอยู่
ผู้ชายนี่เพิ่นบอกตรงบ่คือผู้หญิงบ่คะ
แต่ว่าเราเรื่อง ในที่ผมพันนี่สู้มันยิ่งบ่ได้
อ๋อ ค่ะ
แต่มันยิ่งบอกแม่นรวดเลย
จ้ะ อืม
ผู้ชายนี่มัน สิ้นบ่เข้ากันจังใดบ่
ค่ะ
แต่แต่ว่าบางครั้งก็ถืออยู่
จ้ะ
แต่มันยิ่งบอก
อืม
ครับ ตัวใดตัวนั้นเลย
ค่ะ โอ้แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าผู้ชายสิมาบอกว่าติ
ครับ
จ้ะเอาถามเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ
ครับครับเดี๋ยวเพิ่นโทรมาให้
จ้ะได้ค่ะเอามื้อนี้ก็สิมีหนึ่งสามศูนย์ หนึ่งหกสี่ ห้าสามแล้วก็หกสามเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
จ้ะได้ค่ะ มื้อนี้อาจารย์มักตัวใดคะมื้อนี้ในในสี่คู่นี้มักตัวใดพิเศษกว่าหมู่บ่คะ
เลขสองตัวกับผมมักหาสามเนี่ย
โอ้มักห้าสามจ้ะ
ครับวงวงกลมไว้แน่
จ้ะได้ค่ะ จ้ะ
เลขสามตัวกับ หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์โอ้ยตัวนี้ก็มาคักคือกันเด้อนี่ตัวนี้
ครับ
จ้ะ
อันนี้เอาวงกลมมาที่กันครับ
จ้ะได้ค่ะ
แต่ว่าสองตัวนั้นเป็นตัวรองที่ดอก
อันนี้เป็นตัวรองเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะ
แต่ว่าตัวเด่น หนึ่งสามศูนย์ครับห้าสาม
ค่ะ อืมจ้ะ เดี๋ยวจังใดถ้ามีอันใดเพิ่มเติมจังค่อยกิ้งก้างกับอ่ามาบอกอีกเทื่อนึงนะคะ
ครับเดี๋ยว เมื่อคืนนี้ผมขอนำเพิ่นอยู่เพิ่นก็ซื้อกาแฟมาให้คือว่าบอกเป็นตัวรอดว่าแห่ง
อืม
เพิ่นก็ว่าได้ อันกาแฟอันนี้ซื้อมาแล้ว ห้าสิบสามช่อง หกสิบสามช่องเป็นเอา
ค่ะ ซื้อ
อ๋อสำนี้แหละครับ
จ้ะเอาจังใดอ่ามีอันไหนคืบหน้าเนาะจังค่อยโทรมาใหม่นะคะ
ครับครับครับเดี๋ยวเพิ่นบางทีเพิ่นจะมาบอกอีก
จ้ะ จ้ะได้ค่ะ
เพราะว่าบางที่เพิ่นจะบอกให้ผู้อื่นมาบอกบางทีนะ
อืมจ้ะจ้ะเอาขอบคุณหลายๆนะคะเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะคะ
ครับครับครับ ครับครับผม
หวัดดีค่ะ
ครับ
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากอ.สารคามนะคะงวดที่ผ่านมา ตัวเลขของอ.สารคามเขามาเป็นหาสองเป็นโตตรงๆค่ะเอามานี่นะคะอ.สารคามก็บอกว่าวิ่งบนบวกล่างศูนย์กับหนึ่งนะคะ ตัวเลขสองชุดเอ่อตัวเลขเอ่อชุดนี้นะคะ อ.สารคามปล่อยมาตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้นะคะอ.สารคามบอกว่าหนึ่งนี่ให้อยู่หลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อเอาไอ้ก็เลยรวบรวมให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งดังนี้นะคะสำหรับตัวเลขบน บนล่างวิ่งศูนย์กับหนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องตัวเลขจับคู่มีสามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะคะสองตัวอ.สารคามเล่าวงกลมอยู่ที่สามศูนย์กับเจ็ดศูนย์ค่ะซึ่งเน้นหนักที่สุดคือสามศูนย์นะคะเด้อเอาบัดนี้ตัวเลขมื้อนี้ได้มาใหม่นะคะคือตัวเลขหนึ่ง สามศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ห้าสามกับหกสามค่ะอ.สารคามวงกลมอยู่ที่หนึ่ง สามศูนย์กับห้าสามนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางตัวเลข ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะจากอ.สารคามค่ะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมัน ลำลำรวยๆแห้งๆปังๆขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากอ.สารคามค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ